รักสิบล้อต้องรอสิบโมง ถ้ารักสิบแปดล้อต้องรอกี่โมงครับผม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator สอง ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเขาเรียกว่า มอดแต่งนะครับ เอ่อ รถยี่ห้อ Renault นะฮะ เป็นตัวใหม่นะครับ ก็แต่งแบบแบบนี้เลย <laughs> นะครับ ใส่ไฟได้นะครับ แล้วก็ใส่บาร์ข้างบนได้นะครับ แล้วก็ <laughs> ตุ๊กตานี่ใส่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็แต่งได้นะครับ เป็นคัสตอมนะ ใจเย็นวัยรุ่นอย่าเพิ่งรีบ <laughs> แล้วก็มีอะไรนะ อืม เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่เลย ไฟครับ ไฟตรงนี้ แล้วก็โลโก้นี่มีสติกเกอร์ด้วยนะครับ ภายในก็โอเคเลยนะครับ มีผ้าม่านอย่างเดียวเลยนะครับ ภายในนี้สวยๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ข้างหลังตรงนี้นะฮะ มอดเสียงกับมอดล้อเนี่ย ผมลงแยกนะครับ โอเค ก็ไปดูกันเลยครับว่าผมโหลดลงแต่งยังไง ไปดูกันเลยครับ เศรษฐีมามัวแกงตัวอยู่ที่รั้วริมทาง ตืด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 เอาละครับ วัยรุ่นทุกท่านนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ ผมแปะลิงก์ไว้แล้ว กดดาวน์โหลดแล้วครับ รอประมาณ ห้า วิ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็กด Start Download นะฮะ มันจะขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับ ถ้าใครใช้ เอ่อ เขาเรียกว่า Microsoft Edge นะฮะ <laughs> ปกติผมใช้ Chrome ไงนะฮะ Chrome มันพังนะครับ โอเค Open File ปิดเบราว์เซอร์ออกไป ขอดูสักนิดหนึ่ง โอเค เอ่อ ไฟล์ WinRAR โอ้โห ต้องใช้ทั้งหมดนี้นี่นะฮะคุณผู้ชม เอ่อ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้พับลงไปก่อนนะครับแล้วคลิกขวาครับผม แล้ว เอ่อ ไป File Explorer นะฮะ ทีนี้ไป Document Euro Truck Mod นะครับผม เปิดโฟลเดอร์ที่เราโหลดเมื่อกี้มาเนี่ย เอ่อ ลากมาด้านข้าง ไฟล์ mod ก็ลากมาด้านข้างนะครับ ทีนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับสำหรับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา แล้วก็เปิดเข้าไปในโฟลเดอร์สีเหลืองๆนะครับ ลากเข้าไปนะครับผม ที่เป็น .scs ทั้งหมดเลย สอง สี่ หก หก ตัวด้วยกันนะ โอเคเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เข้าเกมไปทดสอบกันเลยนะครับ วัยรุ่น <laughs> วันนี้มาดึกนิดนึงนะครับ สี่ทุ่มเลย มัวรื้อระบบอยู่เนี่ย อ่ะ ผมจะใช้โปรไฟล์นี้แล้วกันนะครับ not ดี แอล ซี รอสักแป๊บหนึ่งเรียบร้อยเนี่ยเอานี้ออก หกตัวล่าสุดนะฮะ หกไฟล์ล่าสุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กด confirm แล้วก็กด content เนี่ย กดโหลดครับผม กด content อีกทีนึง อ่ะ โอเค ทีนี้นะครับคุณผู้ชม เอ่อ เดี๋ยวเช็คตลาดแป๊บนึง โอเค ว่างอยู่ ถ้าว่างไม่ต้องซื้อ เอ้ย ไม่ต้องขาย <laughs> ทีนี้ไปตรง Truck Dealer เลยนะครับ กด Truck Dealer นะครับ ทีนี้ไปตรง Renault เนี่ย Renault <laughs> กดแต่งดูนะครับ อ่า เป็นเจนตัวใหม่นะครับ Renault ตัวใหม่ อ่า ตัวนี้เลย กด อ่า Customize นะครับ โอเค ใช่ไหม อ๋อ ใช่อยู่ ตัวนี้เลยนะครับ โลหกสอง แล้วก็มีโลสี่คูณสองนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเสียงมันเปลี่ยนไปไหม นะ ผมจะใส่เครื่องเดิม เกียร์เดิม ภายในเดิมๆ หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไม่เดิมครับ เอ่อ ใส่เป็นตัวไหนดีเนาะ เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูชุดสีเนี่ย ชุดสี สีแหบ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สีสกินนะฮะ อืม โอ้ สีนี้แล้วกันนะครับ มันมีให้เลือกหลากหลายสีอยู่นะครับ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะครับผม ชอบสีแบบไหน สไตล์ไหนนะครับ จัดไป ผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน อ่ะ ทีนี้ โอ้โห มาดูของแต่งนะครับ เยอะอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าบังฝุ่นนะ โอเค แล้วมีของแต่งไหม อันนี้อะไรไหมทราบ มีตัวเลขด้วย อ๋อ เป็นพวกตัวเลข เป็นสติกเกอร์อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ยิบย่อยเนี่ยผมไปแต่งทีหลังนะฮะ ขึ้นมาตรงนี้ก่อน อ๋อ บาร์ ไม่เอา ไม่สวย ผมว่าใส่บาร์ให้มันดูเตี้ยก็สวย เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มันเกะกะ เออ อันนี้ตามใจชอบนะครับ ว่าจะใส่บังฝุ่นหรือจะใส่เขาเรียกว่ากิวการ์ดตรงนี้นะฮะ ผมไปเรียกบาร์เฉยเลย <laughs> ผมใส่เป็นกิวการ์ดละกันนะฮะ ทีนี้ก็ขึ้นมาข้างบนนิดนึง ผมโอ้มีเป็นเลือกเป็นโครมด้วยนะฮะ แล้วก็มีสีแบบสีดำเนี่ย สีดำดูโหดนิดนึง อืม เอาสีปริ้นดีกว่า ขึ้นมาอีก ขึ้นมาเลื่อนข้างบน ปริ้น โครม แล้วก็ light print โครม อี โว ปริ้น อี โว หน้าแต่งเป็น อี โว ก็สวยอยู่นะครับ เนี่ย แบ็ค แบ็คไลท์ อี โว แบ็คไลท์ ผมใช้เป็น แบ็คไลท์ อี โว แล้วกันนะครับ อันนี้มีโลโก้ครับผม เปลี่ยนได้ blue โลโก้ เอ่อ โลโก้แบบโครมนะครับ green สีเขียว โลโก้ใหญ่เล็กนะฮะ เล็กใหญ่นะครับ จะชอบเล็กๆ หรือว่าชอบใหญ่ๆ <laughs> เอ้ย ม่วงครับผม อืม สีแดง สีขาว สีเหลืองนะครับ yellow นะฮะ เอา yellow แล้วกัน <laughs> ตรงนี้ โครม black print โครมก็สวยอยู่นะฮะ เอาโครมแล้วกัน ตรงนี้ก็ปริ้นนะครับ ตรงนี้โครม เอาเป็นโครมครับ จะได้เข้ากันกับข้างล่างเนาะ ตรงนี้ล่ะ อ๋อ มีโลโก้แบบนี้ด้วย อืม มันจะทับกับตัวหนังสือสินะคุณผู้ชม หรือถ้าใครจะเลือกแบบนี้ แล้วก็ไปเปลี่ยน เออ เนี่ย เออ ตอนแรกผมจะเลือกสีส้ม <laughs> ผมไปเลือกสีแดงเฉยเลย เอาเป็น yellow โลกันนะ <laughs> ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ มีเลือกปริ้นได้ print and อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ <laughs> มันมีเฟรมด้านข้างตัวนี้ ขึ้นมาอีก อ๋อ อันนี้สวย อันนี้สวยนะฮะ ป้ายคนขับไม่ใส่ อันนี้สติกเกอร์ครับ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะฮะ แล้วแต่ชอบ ชอบแบบไหน ชอบแบบนี้ จะเอาแบบนี้ หรือจะเอาแบบไหน <laughs> ชอบแบบนี้ เอาอันนี้แล้วกันนะครับ Fake Taxi นะ สาย สิบแปดบวก เฮ้ย อันนี้ อันนี้เลือกเป็นปริ้น อันนี้มีกี่อันเนี่ย หกแบบ อันนี้ตามใจชอบนะฮะว่าคุณผู้ชมชอบ <laughs> ชอบสไตล์ไหนนะฮะ เออ เอานี้แล้วกัน ใส่ตุ๊กตุนได้ไหม ไม่ได้ ข้างบนตรงนี้ครับ โอ้โห จัดเต็มอลังการงานสร้าง
Wow!
เออ ผมว่าอันแรกสวยดีเนี่ย เนี่ย อลังการดี <laughs> อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นตัวหนังสือได้นะ หรือเปล่า เอ้า ไม่มีเหรอ ไม่มีตัวหนังสือให้นะฮะ โอ้แย่เลย อืม เซ็ง จะใส่ตัวอักษรซะหน่อย ไม่เป็นไรครับ ใส่อะไรก็ได้นะ สวยๆเข้าไป เอ่อ ตุ๊กตาใส่ได้นะครับ ตรงนี้ ตุ๊กตานี่เป็น ดี แอล ซี เนาะ ถ้าใครใส่ร่วมกับมอดไฟแต่งนี่ผมว่าสุดยอดเลยนะ รับรองว่าอลังการ <laughs> เอาละ ไปดูจุดอื่นบ้างนะฮะ ตรงนี้ผมจะไปแต่งเอาทีหลังละกันนะครับ มันใช้เวลานานนะ ใช้เวลานานนะครับ เอาข้างหลังตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ยกขึ้นมาหน่อย ตรงนี้ ปิ้น ปิ้น อีโว ตรงนี้ครับผม แตรฮะ อืม แบบไหนสวย ใส่แบบนี้ละกันครับ ล็อกเก็ต ฝั่งนี้ก็ต้องเอาล็อกเก็ตด้วยนะฮะ มาข้างๆตรงนี้ อืม โคมครอบตรงนี้ สติ๊กเกอร์ เอาออกครับผม เกะกะ เลือกเป็นปริ้นตรงนี้ ตรงนี้โคม เอ้ย ปริ้นดีกว่า ลงมาข้างล่าง ปริ้น อีโว โอ้ ได้ยินเสียงจิ้งจกด้วย <laughs> ตรงนี้ เพื่อนผมร้องนะฮะ จิ้งจก นี่ มียืนโชว์ด้วย นี่ นางแบบครับ ซูเปอร์โมเดล <laughs> อ๋อ ตั้งวงเฉยเลย ตั้งวงลิ้นกินเหล้า ถ้าไม่เมาไม่เลิก <laughs> นี่ ตั้งวงอีกแล้ว อืม อันนี้เอาไว้ใส่จอดโชว์นะฮะ เท่ๆ หล่อๆ อ่ะ ถัดไปเลย นี่ ปิ้น ปิ้น อีโว นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเอาเป็น ปิ้น อีโว หมดเลย Dream Pro Dream Dream Print พอ อืม ไม่ค่อยสวยแฮะ เอาไว้ก่อน ข้างหลังตรงนี้ครับ Full Print ครับผม อันนี้เลือกไปแล้ว ท่อฮะ ผมว่าใส่ท่อนี้สวยกว่าเยอะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ฟึบ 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 อันไหนสวย ชอบอันไหน จัดไปเลยวัยรุ่น ผมว่าอันนี้ก็สวยอยู่ แต่มันดูมันไม่ ไม่ค่อยทรงฝรั่งนะฮะ แต่ก็ ก็สวยอยู่ อืม อันนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ เอาอันไหนดีเนาะ เอานี้ดีกว่า อันนี้ล่ะ ปริ้นนะฮะ ที่ครอบตรงนี้ มดล้อดูเหมือนว่าไม่มีนะครับ ใส่แยกเอานะฮะ อันนี้เลือกเป็นปริ้น ข้างหลังตรงนี้ก็ปริ้นแน่นอน มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ ตรงนี้ล่ะ อ๋อ สวยเลย นี่ นี่ อันนี้สวย อันนี้สวย ผมเอาอันนี้แล้วกัน อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นบังฝุ่นด้านหลังนะครับ ผมต้องเลือกเป็นที่เป็นแบบยาวๆอยู่แล้ว อืม ไม่มี อันนี้เลย ยาวๆนะครับ ก็แต่งตัวหนังสือได้เหมือนเดิม เอ้ย นี่ไงตัวหนังสือ ตรงนี้ใส่ได้นะ ตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวไปแต่งเอาทีหลังแล้วกัน เอ่อ ตรงนี้เลือกไปแล้ว ด้านข้างฝั่งนี้บ้าง เออ อ้าว ไม่ใช่ อืม ตรงนี้ล่ะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง เจอละ หมดหรือยังครับเนี่ย ข้างครับ แล้วก็กระจก บูปิน ใส่อะไรดี ไฟเหรอ นี่ไง เปิดไฟก่อน ปิ้น เอ้ย อันนี้สวย โอ้โห อย่างหล่อเลย โดนใจครับผม ถูกใจวัยรุ่นมาก หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะผมว่า อันนี้ล่ะ โอ้ อันนี้ก็มีนะฮะ ข้างใน เรโน่นะ เรโน่ <laughs> อืม เอาสักอันหนึ่งแล้วกัน โลโก้ สวยๆหน่อยนะฮะ เลือกให้เขาแบบดีๆหน่อย นี่ อันนี้แล้วกัน หมดหรือยัง ไปไปดูภายในครับผม พวงมาลัยฮะ โอ้โห สวย อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันเมื่อกี้ จี พี เอส นี่เป็นของ ของผมนะครับ เป็น ดี แอล ซี นะ ไม่เกี่ยว อืม อันนี้ก็ ดี แอล ซี หมดเลย ภายในดูเหมือนว่าแต่งนิดเดียวนะฮะ แต่งได้นิดเดียว ก็ ดี แอล ซี ดี แอล ซี ดี แอล ซี หมดเลยครับผม ไม่มีแล้วครับ มีแค่จุดนี้จุดเดียว หรือเปล่า ที่ห้อยล่ะ ที่ห้อยก็ไม่มีนะครับ อ๋อ มีตรงนี้นิดนึง ผ้าม่านนะฮะ แต่ก็ถ้าใครที่ไม่มี ดี แอล ซี ตกแต่งภายในก็ระวังบั๊กนะฮะ ระวังเด้งด้วย ถ้าเลือกเข้าไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ อ่ะ หมดแล้วนะครับ กด confirm และกดซื้อเลยนะฮะ กด take in เลยผม ขายคันเดิมด้วย อ่ะ เราไปดูกันนะครับ อุ้ย กดสองทีดิ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูคุณผู้ชม โอเค mod เสียงไม่มี กระจก โอเค mod เสียงต้องใส่เอานะครับ แล้วก็ไฟ โอเค ไฟออก ไฟสติกเกอร์ออกป่ะ โอเค ออก เอ่อ เอาล้อขึ้นไม่ได้เพราะว่าเป็นหกสองอย่างเดียว ไปตรงนี้ด้านหลังนี่ไปติ๊กเอาออกก่อนแล้วก็แต่งใหม่นะครับ ให้มันครอบเป็นอันเดียว ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมไม่ได้แต่งให้ดูแบบละเอียดนะ แต่งให้ดูพอคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ วันนี้กล้องเว็บแคม มันสายมันไม่ถึงนะฮะ รอสายต่อ ยู เอส บี นะครับ อาจจะเป็นเดือนเลย <laughs> นะฮะ โอเค ช่วงนี้ก็ ดูแค่เกมก็พอนะครับ ไม่ต้องดูหน้าผมหรอกนะ หน้าตาผมผมไม่รอหรอกนะ <laughs> โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ชื่นชอบกดไลค์ กดซับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มอดล้อมอดเสียงลงแยกนะครับผม โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม